10,000 บาท มีเรื่องระทึกขวัญเกิดขึ้น อย่าบอกนะว่า อุ๊ย มันดีจังเลย ได้ไหม ได้อยู่แปลว่า สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่มิตรรักนักสุ่มครับผมคลิปนี้กล่องนี้บอกเลยว่าน่าจะถูกใจยิ่งนักสำหรับสาวกดิสนีย์ทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือจะเป็นผู้ใหญ่นะคะ เพราะว่าสาวกดิสนีย์เขาไม่จำกัดเพศไม่จำกัดวัยถูกต้องไหมคะ อีชั้นเนี่ยก็คืออายุอานามก็ 29 แล้วก็ทุกวันนี้ก็ยังบ้าดิสนีย์อยู่เพราะฉะนั้นนะคะขอให้ทุกคนได้เพลิดเพลินกับกล่องนี้ แต่ว่าก่อนเปิดขอให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์และ subscribe ช่องของเราก่อนได้ไหมครับผมได้ไหมคะได้ไหมคะถ้าได้แล้วปะเปิดกันดีกว่ากล่องนี้มีมูลค่า 10,000 บาท ก็คือสั่งมาจากอินเทอร์เน็ต เรามาดูกันนะคะว่า 10,000 บาทของเรานั้นมีความคุ้มค่าหรือไม่เป็นครั้งแรกที่เราเปิดกล่องดิสนีย์นะคะทุกคน ซึ่งเราก็ตื่นเต้นมากๆนะคะเพราะว่านอกจากแฮร์รี่พอตเตอร์แล้วเราก็ยังชอบดิสนีย์มากๆอีกด้วย 10,000 บาท ถ้าดูด้วยตาเปล่าตอนนี้เนี่ยก็คือของไม่ได้เยอะมาก มันยังไงกันคะคุณผู้ชม อันนี้ก่อนละกันมันเป็นกล่อง เฮ้ยน้องเป็นเลโก้ Frozen นะคะผม Frozen 2 ฉันดูหรือยังนะ Frozen 2 คือ ใช่ไหม ฉันดูแล้วนี่ อ๋อ มันคือนี่ป้าที่มันจะมีธาตุแบบธาตุลมธาตุไฟธาตุน้ำ น้องคนนี้คืออะไรนะ
หน้าตาเหมือนสติทเลย
ใช่ ตอนแรกเกือบพูดว่าสติชแล้วเห็นคำว่า Frozen ก่อนเว้ย หน้าเหมือนสติชมาก น้องเป็นเหมือนคล้ายๆแบบกิ้งก่า เราว่าเอาตัวการ์ตูนขึ้นมาให้ดูดีกว่าที่ไม่ใช่เลโก้ ก็คือหน้าตาประมาณนี้ ดีเลยนะคะ เพราะว่าเราก็ชอบต่อเลโก้นะคะ เดี๋ยวเอาน้องวางไว้ตรงนี้ ต่อไป นี่คืออะไร อ๋อ สติชฉันชอบ ตอนเด็กก็คือเวลามีคนถามไว้ว่า character ในดิสนีย์ตัวไหนที่ชอบที่สุด เราอะตอบยากมากเพราะเราอะชอบทุกตัวเว้ย มันไม่ได้มีตัวไหนที่ชอบมากที่สุด แต่มันเหมือนนะตอนนั้นมันต้องหาคำตอบ เราก็เลยตอบว่าสติชเว้ย <laughs> ทั้งที่จริงๆชอบหมดนั่นแหละ แต่ตอนนั้นนึกถึงสติชเพราะรู้สึกว่าสติชมันมีความแบบ unique เว้ยในความรู้สึกเราอะแล้วเราก็รู้สึกว่าอยากไปเที่ยวฮาวายสักครั้งในชีวิตอะไรเงี้ยยังไม่เคยไปเลย เราก็เลยตอบว่าสติชซึ่งแบบได้เสื้อสติชมาน่ารักมากเลย ควรจะต้องถอดตัวนี้ออกแล้วก็ใส่ตัวนี้แทนอะความสามารถพิเศษของส้มมารีก็คือการใส่เสื้อโดยไม่ต้องถอดเสื้อ นี่น่ารักมากเลย น่ารักสุดๆเลย ตัวนี้ก็คือเอาไปทิ้ง <laughs> เปิดกันต่อค่ะ น้องนางคือ น้องเป็นผ้าเช็ดตัวหมีพูที่น่ารักมากๆ น่ารักมากแล้วตรงขอบตรงนี้ก็น่ารักมากเขียวว่าพูอะฝั่งนี้มีไหมมีเหมือนกันหุยน่ารักมากเลยว่ะหุยชอบอะต่อไปหุยนางคือกระเป๋าเหรอนางคือกระเป๋าโดนัลด์ดักเหรอหุยนางน่ารักากเฮ้ยนางน่ารักมากเลยอะน่ารักตรงขาห้อยเว้ยเฮ้ยน่ารักมากแล้วเป็นแบบคลัชอย่างนี้ได้ด้วยอะเฮ้ยน่ารักมาก ฉันจะใช้ ฉันบอกเลย เตรียมตัวเห็นฉันสะพายใบนี้ได้เลยเพราะฉันจะใช้หุยหุยฉันเห็นของใหญ่มากอยู่อันนึงมันใหญ่มากเลยอะเธอ มันดีจังเลย เป็นไฮไลท์แต่ก็คือจะเอาขึ้นมาเลย น้องนางเจ้าหญิงทั้งหลาย โอ้ยน่ารักมาก ดูซิว่ามีใครบ้างนะคะ อาจจะจำชื่อได้ไม่หมดนะคะ ต้องบอกว่าการ์ตูนหลังๆเนี่ยอาจจะแบบว่าไม่คือจำไม่ค่อยได้ แต่อะไรที่โตมากับมันเนี่ยจะจำได้แน่นอน เช่น Snow White แบบ Ariel นะคะ Ariel แล้วก็จะมี Pocahontas Rapunzel นะ Cinderella ที่หน้าไม่ค่อยเหมือน Cinderella นะตัวนี้ แล้วก็มีเบล จัสมิน ออโรล่า นี่มูหลานเหรอ มูหลานไม่เหมือนมูหลานเลย ทำไมมูหลานเด็กไม่เหมือนมูหลานเลยอะลูก น่ารักมากนะคะ เอาล่ะค่ะ ตอนนี้เราอะเปิดกล่องสุ่มมาได้สักครึ่งทางแล้ว ยังเหลือของอีก จริงๆก็ถ้านับเป็นชิ้นอะเยอะอยู่นะ แต่เราจำเป็นที่จะต้องคั่นรายการนะคะ ด้วยสิ่งนี้ค่ะทุกคน นี่เลยครับผมน้ำดื่มสิงห์ Frozen Collection นั่นเองนะคะ The Power of Happiness ค่ะ พลังแห่งความสุขส่งต่อได้ไม่รู้จบนะคะ เติมเต็มความฝันด้วย 6 ลายพิเศษนะคะ ยกขบวนมาทั้งราชินีเอลซ่า อันนา แล้วก็รวมถึงเพื่อนสุดซ่าสุดซี้นะคะ โอลาฟนั่นเองครับผม และยังไม่หมดเท่านี้นะคะ เพราะว่าเขามี Promotion พิเศษค่ะ รับกล่องสุ่ม Frozen นะคะ เมื่อซื้อน้ำสิงห์ Frozen Collection นั่นเองนะคะ มีให้สะสมกันถึง 12 แบบเลยทีเดียว วันนี้เขาส่งมาให้ส้มถึง 24 ชิ้นเลย นี่ ทั้งแพ็ค 24 ชิ้นนะคะ บอกเลยว่าน่ารักทุกอันทุกลายทุกแบบนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองเปิดดูกันค่ะ ว่าส้มจะได้ตัวละครตัวไหนบ้าง มาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ ว่าเราจะได้ตัวละครตัวไหนนะคะ สุ่มในสุ่มอีกทีหนึ่ง อุ๊ย น้องล่วงออกมาแล้วอะ่ะเฮ้ยแกมันมีสิ่งนี้ด้วย หิมะตก เอลซ่า ได้เอลซ่ามาค่ะ ใส่ชุดสีม่วงนี่ วางน้องไว้ตรงนี้ ต่อไป ตัวที่สองนะคะทุกคนอยากจะบอกว่าเขามีวิธีการ ยิ่งใหญ่จริงว่ะตกใจเลย พามพามต่อไปเอาว่าขอให้ไม่ซ้ำพอ เฮ้ยไม่ใช่เอลซ่าว่ะ เพราะว่ารองเท้าไม่เหมือน อันนา I will always เฮ้ย ไม่ซ้ำนะคะ 3 ตัวต่อไปค่ะ ตัวที่ 4 นะคะ เขาคือคริสตอฟ ก็เป็นหนึ่งในพระเอกนะคะ ก็ไปอยู่ข้างอันนา 4 ตัวแล้ว ยังไม่ซ้ำสักตัวเลยอ่ะ ดีจัง น่ารักทั้งขวดน้ำแล้วก็กล่องสุ่มขนาดนี้นะคะ อย่าลืมนะ รีบไปสะสมกันให้ครบทั้งคอลเลกชันเลยนะคะ แล้วก็ไปรับพลังความสุขนะคะ จากน้ำดื่มสิงห์ Frozen กันได้ ตลอดหน้าร้อนนี้เลยค่ะ สามารถเข้าไปดูรายละเอียด Promotion กันได้เลยนะคะ ที่ singonline.com หรือว่าทาง Facebook Fanpage นะคะ ของสิงห์ Drinking Water นั่นเองค่ะส่วนที่เหลือเดี๋ยวเราจะเปิดกันแบบเร็วๆ แล้วมาดูกันซิว่าเราจะได้ครบทั้ง 12 ตัวแบบไม่ซ้ำหรือเปล่านะฮะ มา ตอนนี้นะคะเราเปิดไปแล้ว 15 อันนะคะ ทุกคนมีเรื่องระทึกขวัญเกิดขึ้น เพราะว่าเราขาดอีกแค่1ลายเราจะได้ครบแล้ว 12 สิ่งที่เราขาดก็คืออันนาใส่ชุดสีเขียวนี้ค่ะ 9 อันจะต้องมีน้องชุดเขียวโผล่มาสักอันแล้ววะเฮ้ยไม่อยากจะเชื่อว่าเราจะมีดวงขนาดนี้ ครบแล้ว 12 แบบ ครบแล้วรู้สึกดีมากเลยอะรู้สึกชนะขอบพระคุณน้ำดื่มสิงห์ด้วยนะคะที่ให้กล่องสุ่ม Frozen มาแล้วเราก็ได้ครบค่ะ กลับมาที่กล่องสุ่มของเรากันต่อนะคะ อันนี้ละกันเพราะว่ามันถูกบรรจุอยู่ในหีบห่ออย่างดีไหนดูซิว่าคืออะไร อุ๊ยน้องเป็นกระเป๋าตะเกียงพันพันราตรีที่จินนี่ไม่เจอใครๆไม่เคยที่ไปที่ไหนเจอกับใครไม่มีเอาทำยังไงถ้าไม่ห้ามมันจะไปจบเพลงนะเราได้ก็เป็นกระเป๋านะคะเดี๋ยวแกะตรงนี้ให้ทุกคนได้เห็นโหวิงวับมากเลยทุกคนพันพันราตรีที่จินนี่ไม่เจอใครๆถ้าไม่ห้ามมันจะไปจบเพลงนะโหวิงวับมากใส่อะไรได้บ้างวะเนี่ยใบเล็กนิดเดียวใช่เหรียญเท่านั้นแล้วก็เราควรจะพกกระเป๋าเหรียญที่ใหญ่ขนาดนี้ไหมคะทุกคนใหญ่มากตอนแรกนึกว่าแบบไฟแต่งบ้านพอดูใกล้ๆอ๋อกระเป๋าว่ะอาจจะเหมาะสำหรับไปแบบงานเลี้ยงต่อไปค่ะอันนี้เป็นมิกกี้เมาส์เป็นหลอดเอ้ยดีนะก็คือพกหลอดของตัวเองไปนะคะก็จะได้รักโลกนะคะน่ารักมากมี4ลาย4แบบหุย Frozen มาอีกแล้วค่ะทุกคนนี่เป็นเซ็ตทำเล็บโอ้ยน่ารัก Nail Art Set นะคะก็คือมีสติกเกอร์เล็กๆน้อยๆเป็นแบบลายเอลซ่าลายแบบโอลาฟอันนาต่างๆนะคะแล้วก็อันนี้คืออะไรอ่ะอย่าบอกว่าตะไบเล็บนะตะไบเล็บ Frozen เหรอแล้วก็มียาทาเล็บจ้าอันนี้ก็คือฉันไม่ได้ใช้เองแน่นอนน่าจะต้องเอาไปให้หลานนะคะหลานน่าจะชอบนะคะต่อไป นี่คืออะไรอ่ะ Black Gliding Scent Cream เฮ้ยแป๊บนึงนะฉันอ๋อ ได้กลิ่นเลยใช่ไหมก็คือง่ายๆมันเป็นเหมือนแบบที่ดับกลิ่นในห้องน้ำทุกคนทำอย่างงี้ทุกคนพร้อมใจกันทำหน้าอย่างเงี้ย กลิ่นเหมือนลิ้นจี่ต่อไปค่ะนี่คืออะไรหุยอย่าบอกนะว่ามันคือสายคล้องกล้อง ไออิงบอกสายคล้องแมสก็คือถ้ามันเป็นสายคล้องแมสมันจะเป็นสายคล้องแมสที่ตะโกนดังมากไม่ใช่ มันเป็นสายคล้องกล้องนะคะทุกคน ก็น่ารักนะ เป็นลาย Alice in Wonderland จ้า นี่เลยเห็น Alice นะคะอยู่ตรงนี้ น่ารักกรุบกริบเราได้ถุง disney land มาหนึ่ง คือเขาก็จะได้ให้รู้ว่า อ๋อ ไปซื้อมาจาก disney land จริงๆนะคะ ไม่ใช่ของปลอมนะคะ ลิขสิทธิ์แท้นะคะ ต่อไปเอาอะไรดีอะ หวีค่ะ นี่ยี่ห้อนี้ดีมาก Wet Brush เราก็มีอยู่อันนึงแต่เราไม่มีลายเป็นลายดิสนีย์นะคะ อันนี้มันแบบเหมาะสำหรับการหวีหลังจากที่เราสระผมเสร็จ คือตอนที่ผมเปียกนั่นเอง ผมเปียกนะมันจะอ่อนแอ มันก็จึงจะต้องใช้หวีที่มันเฉพาะเจาะจงนะคะ เอ้ยดีๆ อันนี้ก็คือได้ใช้แน่นอน ต่อไป ใจบางดัมโบ ชุดนอนเหรอ โอ้ยนุ่มมากโอ้ยมันนุ่มมาก ทุกคนมันนุ่มมาก ฉันสามารถใส่อันนี้ได้ทั้งวันเลยอะชุดนอนลายดัมโบแล้วผ้าคือนิ่มมากเลยบ้าบอฉันไม่เคยสัมผัสผ้าที่นิ่มมากขนาดนี้มาก่อนเลยวะเฮ้ยมันดูดีมากเลยมันนิ่มมากเลย ต่อไปค่ะ สิ่งนี้คืออะไรไม่รู้เป็นลายของ Toy Story นะคะ เฮ้ยนางมีตีนตุ๊กแกวินางเป็นแบบสมุดเหรอ กระดาษฉีกเหรอเฮ้ยน่ารักมากทุกคน เป็นแบบกระดาษฉีก แล้วเป็นลาย Toy Story นะคะโอ้ยน่ารักมากแล้วก็สามารถใช้ตีนตุ๊กแกแปะ อันนี้ชอบ ลิปบาล์ม Dalmatian ไหนดูซิลิปบาล์มหน้าตาเป็นเยี่ยงไรหุยสุ่มในสุ่มอีกทีหุยเฮ้ยหุยชอบมากในกล่องเล็กๆนี้นะคะ สิ่งที่เขาให้เรามาคือลิปบาล์มนะคะ เป็นลาย Dalmatian แล้วหนึ่งสติกเกอร์ Dalmatian ด้วย 2 แผ่น ได้เหมือนแบบเป็นพวงกุญแจ Dalmatian แบบกระดูกแบบนี้ เพชร แล้วก็ได้หนังยางรัดผมสีดำสีแดงทำไม packaging อันนี้มันดูคุ้มจังเลยวะเคยอันนี้ได้วะน่ารักมาก อันนี้ฉัน love ต่อไปยังไม่หมดเพียงเท่านี้หรอกนะ นี่คืออะไรอ่ะ อุ้ยมิกกี้เมาส์ค่ะทุกคน สไตล์นันดา 3CE ก็คือเครื่องสำอางที่เราชอบใช้ด้วย อุ้ยนางเป็น blush on นางเป็น blush on ลายมิกกี้เมาส์ฉันไม่เคยเห็นอันนี้เลยอ่ะ นี่น่ารักมากทุกคน ก็คือเอาไว้ปัดแก้มนั่นเองนะคะลายมิกกี้ ต่อไปเรายังคงวนเวียนอยู่กับเอลซ่านะคะ เราได้ที่คาดผมเอลซ่านะคะ ได้ไหม ได้อยู่แปลว่า อ่ะ ต่อแก้วน้ำ Little Mermaid หรือว่า Ariel นั่นเอง นี่ มีความกินน้ำยังไงก็ไม่มีวันหมด ไม่มีทางรู้ว่ากินน้ำหมดหรือยังนะ เพราะว่าน้องนางแบบมีน้ำซ้อนน้ำอยู่นะคะ น่ารักมากนี่ Ariel นี่เราได้สารพัดเจ้าหญิงมาแล้วเหมือนกันนะมันแฟนซีดีว่ะ ต่อไปค่ะ นี่คือ โอ้ยกระเป๋าเล็กกระเป๋าน้อย นี่มาจากโตเกียวดิสนีย์ซีต้องบอกว่าตัวละครนี้นะคะ น้องคือดัฟฟี่เนาะดัฟฟี่คือเป็นตุ๊กตาหมีของมิกกี้เมาส์นะคะ แล้วก็ในคอลเลกชันของดัฟฟี่เนี่ยก็จะมีตัวละครอื่นๆ อีกมากมายนะคะ ที่เขาขายซึ่งคอลเลกชันของดัฟฟี่มีขายเฉพาะในโตเกียวดิสนีย์ซีเท่านั้น ในโลกใบนี้ขายแค่ที่เดียว นี่เลยเฮ้ยน่ารักว่ะ น่ารักมาก ก็คือเอาไว้ใส่ของจุกจิก เหลืออีกแค่ 2 ชิ้นสุดท้ายแล้วค่ะทุกคนพามพามก็คือซัลลี่กับไมค์นะคะ จากเรื่อง Monster Inc. ใช่ เป็นพวงกุญแจและหรือเข็มกลัดนะคะ เอาไว้ห้อยกระเป๋าชอบมาก happy อันนี้ชอบ และชิ้นสุดท้ายนะคะ มาจากโตเกียวดิสนีย์ซีเช่นเดียวกัน น้องก็คือหมีดัฟฟี่นั่นเองครบครันค่ะหมดแล้วนะคะสำหรับกล่องสุ่มดิสนีย์มูลค่า 10,000 บาทของเราคิดว่าคุ้มไหม คิดว่าคุ้มไหม ให้ทุกคนเป็นคนตัดสินแล้วกันค่ะว่าคิดว่าคุ้มหรือไม่นะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะคะ แล้วกล่องหน้าอยากจะดูเป็นกล่องสุ่มอะไรอีกก็คอมเมนต์มา request กันเข้ามาได้เลยนะคะ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ และที่สำคัญอย่าลืมไปดู MV เพลงต้องเสียน้ำตาให้เธออีกกี่ครั้งด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะทุกคน สวัสดีฮะ บ๊ายบาย